คำพื้นฐานอนุบาล หมวดเสื้อผ้า เสื้อ กางเกง กระโปรง หมวก ถุงเท้า รองเท้า ผ้าพันคอ เสื้อกันหนาว ชุดนอน เสื้อนักเรียน